สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกัน กะเพราหมูกรอบแพรวา ซื้อมาให้เพิ่นไปส่งของ <coughs> อืมกะเพราหมูกรอบ ว้าว นานๆทีได้กินกะเพราหมูกรอบครับผม อือหือ อร่อย แพรวาไปส่งของ ข้าวยาก เสียเปียกหมดได้อยู่นี่พี่น้อง กินบะเขีย อืม เขียเปาะ เขียต้องแรง เนี่ย ขนาด อากาศ ครึมๆแต่ว่ามันเอาไหมพี่น้อง เฮ็ดงานเหงื่อออก ช่วงนี้ก็บ้านเขาว่านน้ำ น้ำปนวนยังบ่ทันบานเลย ใส่หน้าหุ่นแล้ว ให้ยาตายจังหน่อย อืม ได้หลายครับ แต่ว่าซื้อข้าวกล่องมาไว้ให้ นี่นี่เล่นอยู่กับยาย แค่เดี๋ยวไปตักน้ำก่อน ย่างบ่ไหวเมื่อย ขาล้าเลย ขาลาก อืม ปิดฝาบ่ดี เฮ็ดงานก็ลดน้ำหนักได้คือกันเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดงานเมื่อยๆคือจั่งแต่น้อย น้ำหนักลดหลายเลย <coughs> มันเสียเหงื่อหลายแหม กินน้ำหลายปานนี้กินข้าวก็บ่ได้นะ แต่ว่ารู้สึกหิวหิวข้าวอยู่ นี่ไง เสื้อผ้าเปียกหมดเนี่ย เปียกเหงื่อ คือจั่งนักมวยลดน้ำหนักนั่นล่ะ มื้อนี้ก็ เทพื้น เทพื้น ยามสวยก็สิมุงหลังคา ถ้าฝนบ่ตกหวะ บ่ตกดอก เป็นสิเมื่อยๆ พลังงานลด ลดน้อยถอยลง มันก็บ่คือจั่งวัยรุ่นน่ะเนาะพี่น้อง อายุยี่สิบสี่ บ่คือจั่งวัยรุ่นอายุสิบแปดสิบเก้าปีเด้ เด็กน้อยเอิ้นพ่อใหญ่แหละเนาะ มีแต่เฒ่าไปหน้า หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปนะพี่น้อง ลูกยังน้อย ได้หาได้สิบก็ยังดี มีงานทำดีกว่าไม่มีงานทำ ส่วนเมียก็ขายของ ของมันก็ขายบ่ดีเนาะ เราก็ซอย แต่ว่าขายของก็พอได้กับข้าวค่ากับข้าวกับน้ำ พาลูกไปโรงเรียน ซื้อแนวอยากแนวกิน เราบ่หา จักผู้ใดล่ะสิหา ให้ ช่วยกัน คนละไม้ละมือ ข้อยกินบ่หมดเด้อ ข้อยกินน้ำหลาย เพิ่นกลับมาจากส่งของเพิ่นก็จั่งสิไปเอาลูกไปรับลูกมานอน ป้อนข้าวเที่ยง เล่นอยู่กับเบี้ยอยู่ ผู้ใดมีรถไถนาเว้ย ช่วงนี้ หารับจ้าง รถไถนาใหญ่เห็นไหม ไร่ละหลายบาทอยู่เด้อ ถ้าอยู่บ้าน มีเงินออกรถไถดีกว่า มันหาเงินได้ไหมพี่น้อง ไถ เกตลงเกตดิน ถ้าสิออกรถบ่า บ่ออกดอกรถ เท่ๆ จักหน่อยสิออกรถ ไถดอกถ้ามีเงิน ไว้ทำมาหากิน ไว้ไถนาเพราะว่า บ้านเรามัน เฮ็ดนาเฮ็ด สวนหลายเนาะ รับจ้าง อืม ให้หมูหลายๆบ่กินหมูนำ ไปพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ สิไปเฮ็ดงาน